จังหวัดชัยภูมิพบประสบปัญหาภัยแล้งหลังฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานกว่า สาม สัปดาห์ ที่อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ ถึงแม้ระดับน้ำในแม่น้ำชีจะสูงขึ้น แต่ลำคลองสาธารณะที่ผ่านพื้นที่เกษตรกรในหลายพื้นที่ยังคงแห้งขอด ข้าวยืนต้นตายในหลายพื้นที่ สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง เกษตรกรบางรายต้องไถกลบข้าวในรอบแรก เพื่อนำข้าวปลูกที่มีอยู่มาหว่านไถใหม่ในรอบสอง โดยพบว่าปัญหาในปีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำที่แล้งและแห้งขอด ยังคงพบว่าข้าวยังโดนเพลี้ยระบาด อย่างไรก็ตามน้ำยังคงเป็นปัจจัยหลักในการทำนา เกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงมีความหวังที่จะได้น้ำจากน้ำฝนเพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวในปีนี้ต่อไป นที นิลกลัดถ่ายภาพ พี อาร์ ชัยภูมินิวส์ รายงาน